ท่านทั้งหลายครับ ในช่วงปัจจุบัน เราจะเจอ ข่าวคราว จะทางหน้าหนังสือพิมพ์ก็ตาม จากข่าวออนไลน์ก็ตามจาก โทรทัศน์ก็ตาม ข่าวที่เห็นอย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นแต่ละวันก็คือการ ข่าว ฆ่าตัวตาย โดยเฉพาะในช่วง ที่ผ่านมานี้ เห็นข่าวฆ่าตัวตาย คนเดียวบ้าง สองคนบ้าง หรือแม้แต่ ฆ่าตัวตายพร้อมกันในรถสามคนก็ยังมี ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เป็นเรื่อง สภาวะทาง จิตใจ สภาวะทางจิตใจที่ ประสบกับ เหตุ อาจจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจ เศรษฐกิจไม่ดีทำให้ เป็นหนี้เป็นสิน เศรษฐกิจไม่ดีทำให้การค้าขายไม่ได้เป็น ไปตาม เป้าที่กำหนดไว้ บางครั้งก็ขาดทุนบางครั้งก็ กำไร ไม่ได้อย่างที่ต้องการ บางคนก็ ผิดหวัง จาก เรื่องความรักบ้าง เรื่อง หน้าที่การงานบ้าง หรือบางคนก็ผิดหวัง หรือเสียใจจาก บุคคลที่เกี่ยวข้อง จะเป็นคนรักจะเป็นคนในครอบครัวบ้าง หรือบางคนก็ เบื่อสังขารเพราะ สุขภาพร่างกายที่ถูก โรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บ รุมเร้าบ้าง และก็ ผลที่ตามมาก็คือการ ทำลายชีวิตตัวเอง หากเรามองในแง่ของธรรมะ ก็คือคนที่ถูก โมหะคือความ มืด ความหลงไม่รู้จริงนั้น เป็นตัว บงการเป็นตัว ก่อให้เกิดขึ้น พอใจมันมืดใจมันบอด เราก็มองไม่เห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มองไปทางไหนมันก็เห็นแต่ความมืด นี่คือใจ ใจที่ถูกโมหะ ความหลงความไม่รู้จริงมันครอบงำ เพราะฉะนั้นใจเราที่ มองไม่เห็นธรรมดาของชีวิต ไม่เห็นความทุกข์ต่างๆเนี่ย ก็ผลพวงมาจากสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งใกล้ตัวเราทุกคน ความแก่ความเจ็บความตายนี่คือธรรมดาของชีวิต ที่ หากเราไม่ พินิจพิจารณา เราก็จะเป็นหนึ่งในเหยื่อของ สิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา พิจารณาอย่างสม่ำเสมอ พิจารณาเพื่อให้เรา ตระหนักใส่ใจไม่ประมาท จะได้ไม่ลุ่มหลง ไม่มัวเมาไม่ยึดติด ทรงสอนให้พิจารณา เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันนี้คือหลักอภิณหปัจจเวกขณะที่เป็น ยาหรือว่าเป็น วัคซีนที่ ฉีดเข้าไปในชีวิตของเราเนี่ย มันจะเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตของเรา ภูมิคุ้มกันชีวิตในเรื่องของความหลง เป็นภูมิคุ้มกันชีวิตในเรื่องของความ ผิดหวังความเสียอกเสียใจ คือถ้าเรามองความเป็นจริง พิจารณาอย่างสม่ำเสมอเนี่ย พอเราไปเจอสิ่งต่างๆที่ควรจะหวั่นไหว มากเราก็ไม่หวั่นไหวมาก หรือบางทีอาจจะนิ่ง สามารถที่จะยอมรับ แล้วก็ ไม่เศร้าโศก เสียใจไปกับสิ่งเหล่านั้น อย่างเช่น นางมัลลิกา นางมัลลิกานั้นเป็น ภรรยาของ พันธุละเสนาบดี พันธุละเสนาบดีนั้น เป็น เสนาบดีของ พระเจ้าปเสนทิโกศล ไป เป็นคนที่มีความ เที่ยงตรง ไปตัดสินคดีความทำให้ คนที่เป็น คนที่ควรแพ้ก็แพ้คนที่ควรชนะก็ชนะ เดิมทีพวก ตุลาการพวกอะไรนั้นก็ถูกครอบงำด้วย ลาภสักการะ ใครมีเงินมีทอง ก็สามารถที่จะเปลี่ยนคดี จากถูกให้เป็นผิดจากผิดให้เป็นถูกได้ คนก็มาร้องเรียนท่านพันธุละเสนาบดี ท่านพันธุละเสนาบดีก็ตัดสินคดีความต่างๆนั้น ด้วยความเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นคนที่เสียผลประโยชน์นั้นก็พยายาม ยุยงใส่ร้าย ให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นเกิดความ หวาดระแวง พยายามใส่ร้ายเรื่อยๆว่า พันธุละเสนาบดีพยายาม ที่จะ สร้างชื่อเสียง แล้วก็พยายามที่จะ ช่วงชิงพระราชสมบัติจากพระเจ้าปเสนทิโกศล เพราะฉะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อถูกเป่าหูบ่อยๆเข้า ก็เกิดความหวั่นไหว เพราะหวั่นไหวก็ วางแผน ฆ่าพันธุละเสนาบดี พันธุรเสนาบดีกับนางมาริกานั้นมี ลูกชายเนี่ย เป็นคู่แฝดนั้นสิบหกคู่ นะ ก็เรียกว่า สิบหกคู่ก็สามสิบสองคน บางทีเรามอง เกินจริงไปหรือเปล่า แท้ที่จริงใน ในเมืองไทยเองคนที่เราพอคุ้นเคยพอรู้จักเนี่ย คนที่มีลูก ผ่านการ มีลูกมาถึงสิบกว่าครั้งนี่มีอยู่ไม่ไม่เกิดวิสัยที่จะเป็นไปได้ อันนี้เป็นคู่แฝด เพราะฉะนั้นเมื่อพันธุระเสนาบดีกับ ลูกชาย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็วางแผนให้ไปปราบ โจรที่ชายแดน แล้วก็ ส่งมือสังหารไป สังหารพันธุระเสนาบดีกับลูกชายทั้งหมดเลย วันนั้นนางมาริกา ซึ่ง มีความ เลื่อมใสในพระศาสนามีศรัทธาอย่างแรงกล้า ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ ซึ่งมี พระสารีบุตรเป็นประธาน ขณะก่อนที่จะถวายภัตตาหารเนี่ย ก็มีคนส่งจดหมายมา แจ้งข่าว สามีและลูกชายนั้นถูกฆ่าตายทั้งหมด พอได้รับข่าวพออ่านข่าวแล้ว นางมาริกาแทนที่จะเสียอกเสียใจ แต่มองถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังทำคือตอนนี้ กำลังเตรียมที่จะ ทำบุญทำกุศลถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เพราะฉะนั้นก็เก็บ จดหมายใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็ทำสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้ดีที่สุด ก็คือการ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ขณะที่ถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์เนี่ย ปรากฏว่าสาวใช้คนหนึ่งมันทำ ภาชนะร่วง แตกไป ท่านพระธรรมเสนาบดีหรือพระสารีบุตรท่านก็ พูดเป็นเชิง ไม่ให้โยมเนี่ยไม่ให้นางมาริกานั้น เกิดความวิตกกังวลหรือเกิดความคิดว่าเอ๊ะทำไมทำบุญแล้วเกิดมีอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย พระสารีบุตรท่านก็บอกว่า พิชนะธรรมังปินนัง สิ่งที่มีความแตกเป็นธรรมดาแตกไปแล้ว โยมจะไปคิดอะไรอย่าไปเสียดายมัน เคยโถโอชามันเรื่องแตกเรื่องนั้นเป็นเรื่องปกติ อย่าไปคิด ว่ามันเป็น อย่างนั้นอย่างนี้ นางมาริกาก็ เรียนพระเถระว่าพระคุณเจ้า ก็แค่เรื่อง ชามแตกเนี่ย โยมไปจะไปเสียใจทำไม เมื่อเช้าเนี่ย ปิยชนคนที่เป็นที่รักเนี่ยของโยม ทั้งสามีทั้งลูกเนี่ย ความจดหมายออกมา ถูกฆ่าตายหมด โยมยังไม่เสียใจเลย ภาษาอะไรกับสิ่งเหล่านี้ นั่นคือ การ ฝึกใจการอบรมใจ รู้สภาวะของชีวิต เรื่องความแก่ความเจ็บความตาย จึงสามารถที่จะระงับยับยั้ง ความโศกได้ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ย มีคนหนึ่งก็คือนางปตาจารา นางปตาจาราเนี่ย หนีตาม คนใช้ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูก จนมีลูกสองคน พอมีลูกสองคนแล้วก็จะกลับไป เยี่ยมพ่อ สามีก็พยายามห้ามปราม ก็หนีตามกันมา ท้ายที่สุดห้ามไม่ได้ ภรรยาหนีไปก่อนก็เลย ตามภรรยาไป ปรากฏว่า เกิดฝนตกหนัก ฝนตกหนัก คือลูกคนที่สองนะยังไม่คลอด ลูกคนแรกก็คลอดแล้วลูกคนที่สองเนี่ย กะจะกลับไปคลอดที่บ้าน บ้านพ่อบ้านแม่ อุ้มท้อง ครรภ์แก่ไป ตอนแรกหนีหนีสามีไปก่อน สามีตามไปเจอ แล้วปรากฏมีฝนตกหนัก พอฝนตกหนักแล้วก็นางปตาจาราก็ เริ่ม ปวดท้องที่จะคลอดลูก สามีก็ไปหาที่ ฝนตกหนัก ไปหาที่ไป เพื่อจะให้ภรรยาเนี่ยคลอดลูก ก็ปรากฏไปเจอที่แล้วก็ ถูกงูกัดตาย ส่วนนางปตาจาราก็รอสามีท้ายที่สุดก็คลอด คลอดลูก โดยสามียังไม่ได้กลับมา พอสว่างขึ้น สามีหายไปนาน เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆจูงลูก คนโตอุ้มลูกคน แดงๆอยู่ ไปเจอสามี ถูกงูกัดเสียชีวิต เสียใจร้องห่มร้องไห้ ก็เดินทางเพื่อจะกลับไปบ้านพ่อแม่ ไปข้ามแม่น้ำ ปรากฏว่าคืนนั้นฝนมันตกหนัก แม่น้ำขึ้น จะเอาลูกสองคนในข้ามแม่น้ำไปพร้อมกันก็ไม่ได้ ก็แล้วลูกคน เล็กเนี่ย วางไว้ก่อนแล้วก็ พาลูกคนโตข้ามแม่น้ำไปก่อน แล้วก็ไปปล่อยไว้ข้างโน้นบอกให้รออยู่ก่อน ในขณะที่นางกลับมาตรงกลางแม่น้ำ ไอ้เหยี่ยวมันเห็น ลูกชายคนเล็กที่ยังแดงๆอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันก็โฉบลงมาเพื่อจะ จับเด็กไปกิน นางปตาจาราก็ยกมือ ยกมือไล่ ยกมือไล่ไอ้เหยี่ยว ไอ้ลูกลูกชายคนโตที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ยกเห็นแม่ยกมือนึกว่าเรียก ก็เดินลงมาที่แม่น้ำก็ตกแม่น้ำกระแสน้ำพัดไป ไอ้เหยี่ยวก็ จับลูกคนเล็กไป ปรากฏว่านางปตาจาราสูญเสียทั้งลูกคนโตทั้งลูกคนเล็ก เสียหมด แม่ พ่อ สามีตาย ลูกตายทั้งสองคน กลับมาถึงกลับมา ใกล้บ้าน ปรากฏว่าบ้านพ่อแม่ ปรากฏว่าเจอพายุ แล้วก็ต้นไม้ทับพ่อแม่พี่ชายเสียชีวิต เดินไปใกล้บ้านแล้วก็ มีคนเดินทางผ่านมา ก็ถามถึงว่า บ้านเศรษฐีคนนั้นน่ะ ยังอยู่กันดีไหม คนที่เดินทางผ่านมาก็ ถามนางปตาจาราว่า เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักเธอรู้ไหม นางปตาจาราก็รู้สิ ที่ฝนตกเนี่ยตกเพื่อฉันคนเดียวแหละ ใจตัวเองนึกเนี่ยที่พูดนั้นหมายความว่าที่ตกนามาเพื่อทำลายชีวิตตัวเองทั้งสามีทั้งลูกสองคนตายหมด ตกมาเพื่อฉันคนเดียว ชายคนที่ผ่านมาก็บอกว่านั่นแหละ ที่ฝนตกหนักนั่นแหละ บ้านของเศรษฐี ต้นไม้ล้มทับ เสียชีวิตทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกชาย นู่นกำลังเผาอยู่ควันควันขึ้น นางปตาจาราพอได้ทราบ ข่าวแค่นั้นก็ เสียสติ สามีลูกสองคนมาได้ข่าว พ่อแม่พี่ชาย เสียสติเดินเข้าไป ผ้าผ่อนไม่มีเดินเข้าไปที่ วัดพระเชตวันพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ คนพยายามห้ามปรามพระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องห้ามแล้วก็ ประทานผ้าให้ แล้วก็ให้สตินางปตาจารากลับคืนมา นี่คือความเศร้าโศกเสียใจ สิ่งใกล้ตัวเรานี่แหละ ความแก่ ความเจ็บความตาย ความผิดหวังความเสียใจต่างๆมันเป็นเหตุได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนมองไม่เห็นความจริงของชีวิต ไม่รู้จักพิจารณาไม่รู้จัก ฉีดวัคซีนสำหรับเป็นเครื่องป้องกัน เชื้อ พวกนี้ เวลาประสบเหตุ บางครั้งไม่ใช่เหตุใจจินตนาการไปเองก็สามารถที่จะสร้าง ความวิตกกังวลสร้างความทุกข์ได้ นะ เหมือนคนที่ประสบเหตุ จะเป็นการขาดทุนบ้าง จะเป็นการผิดหวังบ้าง แต่ถ้ารู้จักสู้มีความอดทนรู้จัก มองถึง หลักของความเป็นอนิจจัง รู้จักปล่อยวางบ้าง มันก็สามารถที่อยู่ใน อยู่ได้ แต่ว่าขาดสติ ไม่รู้จักพิจารณาถึงความจริง ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะ ยอมรับ หรือไม่มีไม่สามารถที่จะ ทนกับสิ่งที่ประสบได้ นะเพราะฉะนั้นต้องต้องพยายาม สร้างใจของเราให้มัน ให้มันสว่าง เพื่อกำจัดไอ้ความมืดที่อยู่ในใจของเราก็คือพวกโมหะนี่แหละ ให้มองเห็นธรรมดาของชีวิตนั้นเป็นเรื่อง ปกติธรรมดา พระพุทธเจ้าสอนให้เรานึกถึงความแก่ความเจ็บความตาย ไม่ได้นึกไม่ได้สอนเพื่อให้เราเกิดความหวาดวิตกกังวล แต่เพื่อให้เรามีสติ ได้รู้ถึงความจริงว่า สิ่งเหล่านี้ มีทุกคน นะ ไม่ใช่ไปเจอแล้วเกิดความกลัวเกิดความกังวล แต่ให้มองว่าเออจะได้วางแผนจะได้ไม่ประมาทว่าเราทุกคนนั้นจะต้องพบต้องเจอเป็นประจำ เพราะฉะนั้นหากเราจะต้องพบจะต้องเจอเป็นประจำเนี่ย เราจะต้อง วางท่าทีกับมันอย่างไร เราจะได้ไม่หวาดวิตกไม่กังวลกับมันนะครับอ้าววันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้